ครับผมวันนี้เช้าวันเสาร์ มาสูบน้ำใส่นานะครับ ผมทิ้งช่วงไปสามวันสี่วันนะครับแต่พายุรู้สึกว่าจะมาแล้วจะเริ่มเข้ามาแล้วแต่คง ไม่รอครับคือข้าวตรงนี้มันไม่ค่อยสวย น่าจะเป็นที่จอดสิบล้อเมื่อก่อนนะครับนี่ครับหรือถังน้ำมันเครื่องข้าวไม่ค่อยจะขึ้นครับก็เลย สูบน้ำจากบ่อขี้ปลามาครับบ่อขี้ปลามา มาใส่ บ่อขี้ปลามาใส่ นะครับเป็นนาของเรา นี่ครับผลงานของปีที่แล้วนะครับเนี่ย ฟางครับฟางข้าวเหนียว นะครับฟางข้าวเหนียวนะครับ ปีที่แล้วนี้เราทำข้าวเหนียวเพื่อเราต้องการฟางนะครับ เราไม่ได้นั้นข้าวเราต้องการปรับปรุงที่ดินเราก่อนปรับพื้นดินเรา นะ คือตัวนี้ฟางเราจะเอาขึ้นมาห่มหมดเลยนะครับ ห่มนี้ครับห่มกันดินสไลด์ ส่วนที่เหลือบ้างก็มีปะปนในนี้แต่ตอฟางอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับเราไม่ได้เผาทิ้งเราไม่ได้เผาทิ้งเลยนะครับตอฟางตอฟางเราไม่ได้เผาทิ้งเลย อันนี้เราก็มานั่งถ่ายกัน อันนี้นี้ก็ใส่ข้าว หอมมะลินะครับน่าจะเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับ นี่ครับทำไมผมถึงบอกว่า เวลาเราทำนา ทางอีสานนะครับเขาเริ่มเขาเริ่มทำแล้วนะครับว่าที่จริงหญ้าเนี่ยมันมาจากไหน นี่ครับผมมาถอนครับผมจะมาถอนหญ้านี่ครับหญ้าเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนี่ยเป็ดอะไรเนี่ยแดงๆเนี่ยรูปดำนะครับตัวนี้คือมันเป็น มีปัญหากับข้าวแน่นอนตัวนี้นะครับมีปัญหากับข้าวแน่นอนผมก็เลยมาถอน แล้วข้าวนี้ผมใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวนะครับมันก็เลยไม่ค่อยจะมีหญ้าเท่าไหร่อาจจะมีบางส่วนที่ตกเหลืออยู่ นะครับ ยิ่งเราหว่านข้าวไปเท่าไหร่เหมือนเราปลูกหญ้าครับ เราเอาข้าวจากแบบเราไปเกี่ยวครับจากพื้นที่มันมีหญ้านะครับ เหมือนเราหว่านหญ้าแล้วอีกอย่างก็คือเอาควายเข้ามาเอาวัวเข้ามาเลี้ยงนะครับ ขี้วัวขี้ควายครับก็มีแต่หญ้านะครับดอกหญ้าครับสังเกตง่ายๆลองซื้อขี้ควายครับ เอาไปทิ้งไว้ครับผมเอาไปทิ้งไว้เลย กองไว้ครับมีแต่หญ้าครับนี่แหละปัญหาของเรา คราวนี้เราก็ต้องไปซื้อยาฆ่าหญ้านะครับยาฆ่าหญ้ามามันก็ต้อง เพิ่ม เงินเราอีกนะครับเราต้องลดทุนลดต้นทุนเราให้ได้นะครับลดต้นทุนเราให้ได้บ่อน้ำเรา นี่คือความโชคดีของผมผมก็คือ เราต้องใช้หลักของ ธุรกิจเข้ามาช่วยนะครับเราต้องมองการไกล บางคนว่าเอ๊ะทำไมผมมาทำที่เกษตรที่นายางนะครับ เหตุผลหลักๆของผมเลยก็คือหนึ่ง คือชาวบ้านเขานะครับผมก็ไม่ได้ว่าเขานะครับเขาจะปล่อยน้ำทิ้งนะครับทั้งๆที่น้ำคือหัวใจหลักของทำการเกษตรนะครับเขาไม่กักเก็บน้ำเขาจะไม่ขุดสระอาจจะขุดนิดหน่อย คราวนี้น้ำที่เหลือแล้วครับ จะไปไหนแล้วครับ ก็ปล่อยทิ้งไปครับ ผมก็เลยมานี่ครับ มาขุดคลอง ขุดคลองรอบนาไว้เลย เอาน้ำรับรับข้างนอกมาครับ แต่สระใหญ่ของผมนั้นจะไม่รับเข้านะครับ ผมจะเอาเฉพาะบาดาลกับน้ำฝนนะครับ เพราะผมเลี้ยงปลานะครับ อนาคตถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ยาฆ่าแมลงกับยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะผมจะเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่ครับ อนาคตนะครับ เพราะผมต้องบำรุงดินก่อน ต้องทำใหม่ก่อนทั้งหมดครับ ขนาดหอยยังไม่มีแล้วครับ หอย เขียด กบ ปู ทุกอย่างไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลย แฟนผมยังอึ้งครับ ไอ้จงแบบอึ้งเลยว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนนี้ตอนเด็กๆทำไมมีเยอะแยะครับ เพราะเราใช้สารศัตรูทั้งนั้นเลยครับ ฆ่าทำลายไปหมดครับ ผมค่อยๆทำครับ เราจะบอกให้ชาวบ้านเขาเชื่อ เขาก็ว่าเราอย่างนู้นอย่างนี้ เราก็ทำให้เขาเห็นเลย แต่ความโชคดีของผมก็คือนี่ครับ เมื่อผมทำแล้วผมจะมีคู่แข่งน้อยแหมทุกคนคงเข้าใจว่าคู่แข่งน้อยเพราะอะไร ก็คือชาวบ้านนะครับ เขาจะมี power เขาอยู่แล้ว เขาจะต่อต้านเราถ้าเราทำอะไรเนี่ย เขาจะต่อต้านเราอยู่แล้ว แต่เมื่อเราทำประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะไม่ทำตามเรา เช่นน้ำนะครับ เป็นวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบอย่างชั้นดีเลยครับ เช่นผมทำเกี่ยวกับเสื้อเนี่ย ร้านกีฬาเนี่ย คู่แข่งอะครับ เยอะมาก คู่แข่งเยอะมากเลยครับ วัตถุดิบเนี่ย โอ้โห หายากกว่าราคานั้น แต่นี่คือน้ำครับ วัตถุดิบของเราฟรีๆเลย ชาวบ้านเขาเอาทิ้งนะครับ แต่เมื่อชาวบ้านเขาปล่อยทิ้งมา เราก็ไม่ว่าเขานะ เพราะเขาใช้ดำเนินการมาอย่างนั้น แต่เราต้องใช้หลักของเราครับ ทำธุรกิจของเรามาครับ ว่าเราจะมาพัฒนาของเราได้ยังไงนะครับ ข้าวเราต้นสักไหมต้นไม้เรา วันนี้ผมมาถ่ายคลิปให้ฟังว่า เออ นี่น้ำเต็ม คือทำไมผมถึงกล้ามาลงทุนทำเกษตรที่นายางนะครับ ผมบอกว่านายางนะครับ ใครจะว่าแล้ง ผมบอกว่าไม่แล้งนะครับ ฝนตกต้องตามฤดูกาล แต่เราไม่ได้เก็บน้ำ แต่มันอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อน เพราะเมื่อก่อนมันมีป่าไม้เยอะครับ ป่าไม้เท่าผู้เฒ่าผู้แก่ มันมีป่าไม้ชุ่มน้ำไว้เยอะ น้ำตกมามันก็ท่วม มันก็นู่น มันก็นี่ อ่ะ เราต้องเข้าใจว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ สมัยนี้เราต้องปรับนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ เราควรจะปรับปรุงเราได้นะครับ ท่อน้ำผมรับมาเลยครับ เนี่ยผมรับมาเลย มันอาจจะมีสารเคมีมา แต่เราให้อยู่ในลำคลองไว้ครับ นาข้าวผม ใครต้องการนะครับ ผมอาจจะทำเมล็ดพันธุ์ขายให้ชาวบ้านโดยที่เราจะแบ่งโซนนะครับ ว่าโซนนี้มันไม่มีเม็ดสีแดงๆอ่ะ แต่หญ้าพวกนี้ที่มันมีอยู่ครับ พวกเนี่ยเป็นดอกเดี๋ยวมันก็ยุบไปครับ เวลาสีข้าวออกไปเดี๋ยวมันก็จะเหลือแต่เมล็ด แต่ปีที่แล้วคือผมทดลองนะครับว่าเออที่จริงแล้วที่นี่ปัญหาของมันคืออะไร เพราะทุกอย่างเราต้องทำการทดลองทั้งหมด นี่นาพื้นบ้านนะครับ นี่เป็นข้าวเหนียวนะครับ ปีที่แล้วผมทำข้าวเหนียว ผมก็ได้ แต่ของก็มาทำเที่ยวนี้อีก ปีที่แล้วเขาไม่ได้เลยครับ คือแห้งแล้งมาก คือคำว่าแห้งแล้งหมายถึงอะไร เขาไม่มีน้ำครับเหมือนครับ ทุ่งนี้นะครับ ถ้าเป็นของผมนะครับ ผมจะไปนู่นเลยขุดสระตรงนู้นเลยครับ รับน้ำไว้เลย น้ำไหลลงไปครับ เลี้ยงปลาได้มีปลากินนะครับ ฝนแล้งมาเขาสูบน้ำขึ้นมาครับ อันนี้คือเขาปล่อยทิ้งไปแต่ของผมครับ นี่ เราจะทำให้เห็นว่าที่จริงแล้วการทำการเกษตร คุณไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นครับ ไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่น เขามีที่เป็นร้อยไร่ เขามีที่นั้น เขามีเงินมีทอง เขาอัดปุ๋ย เขาอัดยา เขาอัดทุกอย่าง เขาได้ข้าวสิบเกวียน คุณได้แต่คุณทำแบบแบบผมได้ข้าวห้าเกวียนอะ แต่ คุณไม่รู้ว่า กำไรเท่าไหร่สุทธิเท่าไหร่ลงทุนเท่าไหร่ ลงทุนอย่างเดียวครับ ลงทุนมหาศาล แต่เราไม่ได้จดบันทึก ผมถามว่าการทำการเกษตรคุณจะหวังรวยครับ มันหวังรวยไม่ได้ เพราะเรากำหนดราคาไม่ได้ นะครับ เรากำหนดราคาไม่ได้ครับ เราทำให้กิน เหลือขาย ขายไม่หมดแจกทำแค่นี้ครับชีวิตที่ร่ำรวยจริงๆนะครับ ผมบอกว่าเกษตรกรเนี่ย ชีวิตร่ำรวยของเราจริงๆเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เงินทองนะครับ คุณรู้ไหมว่าคนที่เขามีรถเก๋งป้ายแดงขี่มีบ้านหลังโตๆมีนะเขามีหนี้นะครับ เขามีหนี้เป็นสิบล้าน เขามีหนี้ เขาลำบากกว่าเราแต่แต่ภายนอกเขาเห็นมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เหมือนสร้าง power เหมือนสร้างนั้นให้เขาแต่บางคนเขาก็ทำธุรกิจอ่าเขาอาจจะเหมือนโรงงานนะครับ เขามีเงินจริง เขาร่ำรวยจริง บางคนนี่คือ ผมก็ไม่อยากจะพูดเนาะ ทำไมผมถึงสรรหามาทำเกษตรเป็นอาชีพสุดท้ายของผม ก็คือไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ คุณทำเกษตรคุณไม่ต้องแข่งกับใคร แค่คุณมีข้าวที่สวยกิน ให้ครอบครัวคุณกิน คุณอิ่มพอแล้ว เหลือขายค่อยๆทำครับ เราไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นเขา คุณยิ่งทำออกมาเยอะครับ การตลาดนะครับ ตลาดของเขามันจะบังคับด้วยผลผลิตที่สูง ถ้าคุณยิ่งออกมาเท่าไหร่ มันแข่งขันกัน เขาก็ยิ่งกดราคานะครับ คุณเขายิ่งกดราคา นี่คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของการตลาดเราอยู่แล้วครับ เขาจะกำหนดของเราเอง ไม่เหมือนพ่อค้านะครับ เหมือนผมขายเสื้อกีฬาทำเสื้อกีฬา ผมไม่มีขาดทุนครับ เพราะผมกำหนดราคา ผมจะเอาห้าบาทสองบาทสามบาท ผมก็ได้กำไร แต่เกษตรกรทำนาข้าวนาเนี้ยเอาไปขาย เขาบอกให้คุณเกียร์ละห้าพัน สี่พันคุณก็ต้องขายครับ คุณทำเยอะไปทำไมครับ มีห้าร้อยไร่ สุดท้ายไม่ได้ข้าวเหลือเลย บางคนขาดทุนยับยับ เนี่ยครับผมถามว่าคุณควรกลับทำมาใหม่ นะควรทำควรคิดมาใหม่ครับ ควรคิดใหม่ทำใหม่ครับ ทำอยู่พออยู่พอกินครับ ยิ่งลูกหลานของพวกคุณนะครับ ไปทำงานโรงงานนะครับทำไมเขากลับมาคุณไม่สีข้าวไปขายครับ คือโรงงานเนี่ยเขากินข้าวนะครับ เขาซื้อข้าว เออ ลูกหลานเรากลับมาเนี่ย บางคนโอ้กินเหล้าเราต้องมาเสียค่านู้นค่านี้ ไม่ต้องส่งเงินค่ารถมาแล้วครับ เอาข้าวให้ไปขาย คุณทำข้าวดีๆครับ เอาไปให้ขายครับ นี่ครับคือตลาดของเราตลาดของเราทำงานโรงงานแล้วก็เอาข้าวจากครอบครัวเราเนี่ยครับไปขาย สีไปขายทำข้าวสวยๆครับทำดีๆ ทำให้ไม่ได้ผลผลิตก่อนครับจะหวังว่าจะร่ำรวยครับ มันไม่มีคำว่าฟุกครับผมบอกได้เลยมันไม่มีคำว่าฟุกยิ่งคนทำตอนนี้นะครับ ธุรกิจแบบนี้ด้วยทุกคนจะหันกลับมาทำการเกษตร สังเกตได้ครับสังเกตได้เลยเขาจะหันกลับมาทำการเกษตร แปลกไหมพ่อหลวงสอนให้ทำแต่เราจะไม่ค่อยทำกันทั้งทั้งที่เขาบอกว่าพ่อหลวงก็บอกแล้วว่าเราอยู่พอเพียงพอเพียงแบบของเราครับแบบไหนอะไม่เป็นหนี้เป็นสินนะครับ เหมือนผมทำอะธุรกิจอยู่ตอนเนี้ย ผมเป็นหนี้เป็นสินอยู่ สองล้านสามล้าน แต่เห็นผมมีของมีบ้านมีรถ มีเงินมาลงทุนนี่ครับทำไมผมถึงกล้าทำ ผมทำอยู่พอกินครับผมทำแบบสบายสบายสบายครับทำแค่กินเหลือเหลือก็ขายใครอยากได้ก็ขาย อย่างนี้ครับไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่นครับทำการเกษตรขนาดคุณทำไม่ได้อะคุณไปทำธุรกิจไม่ได้นะครับ ธุรกิจมีการแข่งขันที่สูงมากนะครับผมบอกได้เลยแต่การเกษตรเนี่ยคุณมีที่มีทางคุณทำไว้เลย อันดับแรกคือน้ำ น้ำครับคุณทำยังไงจะลงทุนน้ำคุณไม่มีงบประมาณที่สูงคุณทำยังไงทำเกษตรผสมผสาน นะครับมันจะมีระดับของมันโครงการเกษตรผสมผสานเนี่ยมันเป็นของพ่อหลวงพูดไว้ ครับเกษตรผสมผสานขึ้นมาก็คือสำหรับชาวบ้านเราครับถ้าหลักสูตรก็อยู่ประมาณมัธยมครับประถม ประถมก็คือชาวบ้านทำทำปกติครับ นี่คือหลักสูตรประถมถ้าผมเปรียบเทียบนะ หลักสูตรมัธยมก็เกษตรผสมผสานนะครับ ระดับ ปวสปริญญาตรีก็คือโคกหนองนา ฟังเน้นๆนะครับคำว่าโคกหนองนาก็คือมีโคกก็คือมีครับป่ามีหนองก็คือน้ำเอาไว้เลี้ยงปลามีนาโคกหนองนานะครับ ถ้าระดับปริญญาเอกปริญญาโท ด็อกเตอร์นั่นคือ ฟังผมดีๆนะครับ โคกหนองนาโมเดล นี่คือองค์รวมทั้งหมดนะครับคือโคกหนองนาโมเดลจำไว้ครับโคกหนองนาโมเดลคืออะไร คือเอาเกษตรผสมผสาน มาบวกเข้ากับโคกหนองนา นี่ครับ คือหลักสูตรด็อกเตอร์เลยครับมันจะองค์รวมทั้งหมด อันนี้ผมทำแค่นี้ผมไม่ได้มี เกษตรผสานต้องมีเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงปลาทำปุ๋ยหมักเผาถ่านขายมันองค์รวมทั้งหมดครับ นี่ผมเพิ่งจะเริ่มทำคือผมจะอยู่ในช่วงโคกหนองนา ผมไม่ได้ทำเกษตรผสมผสานเพราะผมไม่ได้มีเวลาในการทำนะครับขายเป็ดขายไก่คือเราจะมาทำแบบวนเกษตรคือทำป่า นี่ครับปลูกป่าผมมีน้ำครับนี่ คือหัวใจหลักของทำการเกษตรผมถึงพูดนักพูดหนาครับหัวใจหลักของการเกษตรจริงๆคือการทำโคกหนองนานะครับ ไอ้น้ำนะครับโทษทีน้ำน้ำนี่ครับชาวบ้านผมก็ไม่ได้ว่าเขานะครับ นี่ครับอันนี้เขาก็ขุดสระสปก ผมก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เก็บน้ำเขาบอกว่าเอาไว้ให้ควายนอนแค่นั้นครับ นี่ครับ ทางที่น้ำมาเขาปล่อยทิ้งหมดครับ นี่ครับ ถ้ามีบ่อน้ำเก็บไว้ นี่ครับถ้าแห้งแล้งมาก็จบครับ ปีที่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวมั้ง มันรอฟ้ารอฝนไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าฝนเราไม่ได้บังคับเหมือนเซเว่นเข้าไปเอาเซเว่นได้ครับ ซี พี มีทุกอย่าง ซี พี เขารู้เขาต้องทำอะไรนะครับ นี่บรรยากาศของเราได้บ้างเสียบ้างครับ เราทำอยู่พอกินนะครับ ได้เราก็เอาไว้กินแจกญาติพี่น้องชาวลงชาวบ้านนะครับนี่น้ำต่อไปนี่ผมจะทำเลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ผมจะมีหอยมีปูมีปลา ถ้าไม่จำเป็นจริงผมจะไม่รับน้ำภายนอกเข้ามา เพราะว่ามันมีสารเคมีนะครับ นี่ครับบางคนก็บอกว่ามึงทำแบบนี้จะได้กินไหมผมก็จะทำนี้ครับเจ็ดไร่แปดไร่นะครับ เนี่ย ก็ทำครับน้ำเพราะทำนารออะไรรอน้ำแต่น้ำมาคุณปล่อยทิ้ง <laughs> ผมก็แปลกใจ <laughs> เออแต่ทำไมคุณไม่เก็บ ทั้งๆที่สปก.เขามีรถมาให้ขุด อ่า คุณก็คุยกับเขาด้วยครับ ขุดตรงนี้นะ แบบนี้นะ ผมขอเขามีสี่เมตร ผมขอหกเมตรได้ไหมหรืออะไรได้ไหมคุยกับเขาเพราะว่าดินของเราอ่ะมันเป็นดินทรายนะครับ ที่นี่ คุณจะต้องบางคนบอกว่าทำไปก็เสียเปล่า จริงครับสปก.เอามาลงที่นี่เสียเปล่าแน่นอน เพราะมันเก็บน้ำไม่ได้ สี่เมตรนะครับ มันต้องหกเมตร อีกสองเมตรนะครับ มันถึงชั้นดินเหนียวครับ มันถึงชั้นดินเหนียวนะครับ มันถึงจะอยู่น้ำได้กักเก็บน้ำได้ ผมก็บอกว่า ผมก็เคยพูดนะครับว่าสปก.เนี่ย ผมเคยบอก ผมก็ไปหาพี่แกครับ ที่หัวหน้าของอุตรดิตถ์นะครับ บอกว่าที่ผมเป็นแบบนี้เขาก็บอกลองทำไปสิทำไป เพราะเราจบเกษตรมาอยู่แล้ว เราทำพัฒนาให้เขาเห็นว่าเออคนรุ่นใหม่ควรทำแบบไหน อย่าให้ชาวบ้านเราเป็นหนี้เป็นสินเยอะ เพราะมันเป็นของนายทุนนะครับ เหมือนคุณเข้าไปในร้านขายยานะครับ ผมดูคลิปนึงนะครับ ที่เขามาเลี้ยงไส้เดือนเขาบอกว่าหญ้าเยอะใช้อะไร เขาก็บอกเอาหนี้ไป ข้าวไม่งามเอาอะไรไป เอาหนี้ไป มีแต่หนี้ครับ เขาไม่บอกให้คุณเอาเงินไปเลย เอาแต่หนี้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 อย่างเดียว เพราะเขาขายเรียบร้อยแล้ว เขาได้กำไรแล้ว แต่เราครับมารอเอาอะไรอ่ะ คุณยิ่งผลิตข้าวออกมาไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่ คุณไปขายยิ่งกดราคาครับ กดราคา คุณเก็บไว้ในยุ้งในข้าวกิน เลี้ยงไก่ คิดแค่นั้นครับ ไม่ต้องคิดว่าคุณจะมีปิกอัพ คุณจะซื้อบ้านหลังละล้าน คุณเอาไปไม่ได้หรอกครับ เนี่ยมีคนหัวเราะผม ผมยิ่งชอบครับ ชาวบ้านเนี่ยยิ่งมาว่าผมเนี่ยโอ้โห ผมยิ่งชอบเลย นี่ครับ อันนี้ปลูกข้าวโพดตีระแวงนะครับ จะหว่านข้าวครับ หมักใบสดครับ เดี๋ยวเจอสารนั้นครับ ถ้าหว่านข้าวเรียบร้อยครับ มันมีสารอะไรนะเขาเรียกอะไรสีเขียวๆอะอาหารสดนะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรดเป็นอะไรสักอย่าง ต้องไปเอาปูนขาวมาโรยก่อน ไม่งั้นจะมีปัญหาเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าวครับ นี่นี่ดินยุบครับ เดี๋ยวเอารถมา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 ทำเพราะมามันล่องน้ำมา ปล่อยน้ำมา แล้วมันขุดไงครับ ขุดท่อ ขุดท่อข้ามแล้วนั้นเดี๋ยวค่อยเอาดินมา เอารถมามาตักนะครับที่นาผม ไม่ต้องทำเยอะครับทำทำไมบ้านสองชั้น ทำบ้านสองชั้นใหญ่โตโหฬารชั้นสองเอาไว้ให้นกครับ ทำเล็กๆครับลานหลังเล็กๆ ครับนี่ตรงนี้ ถ้าตรงนั้นต้นไม้มันคุมผมอาจจะทำเป็นกระท่อมตรงผมจะมาทำบ้านตรงนี้ครับนี่ครับ ผมจะมาทำบ้านตรงนี้ให้ลูกสาวผม นี่ครับบริเวณนี้ ผมจะทำไม้สักนะครับ ทั้งหลังนะครับ นี่ครับทำไม้สักทั้งหลัง นี่แผงโซลาร์เซลล์วันนี้เอาน้ำมาลงบ่อนี้ครับปล่อยน้ำ อันนี้ผมโซลาร์เซลล์นะครับที่จริงผมจะไม่ปล่อย ผมจะปล่อยลงนู้นพอดีน้ำมันเยอะแล้วครับเดี๋ยวเวลาน้ำ น้ำฝนตกมาเดี๋ยวมันจะมันจะเอาน้ำไม่อยู่ ผมก็จะเอาปล่อยโซลาร์เซลล์ลงมีหญ้าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพวกหญ้าดอกๆเดี๋ยวมันก็ยุบลงไปเองครับ ฮอกกานี อ่าผมจะมาทำบ้าน เป็นมีไม้สักเรามีวัตถุดิบเราอยู่แล้วครับมะฮอกกานีเราทำไม้ฝาไม้นู้นเราได้อยู่แล้วทำด้านในทำให้สวยๆครับ นี่ครับผมจะทำ ผมลงทุนผมก็บอกว่าผมลงทุนไปไม่ใช่น้อยๆหลักเจ็ดแต่ผมจะเอากลับคืนมาในในแบบรูปแบบไหน เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับว่าผมจะมาจะเอากลับมาในรูปแบบไหน นี่ครับอันดับแรกผมก็นี่ครับทำข้าว เนี่ยทำนาข้าวนาข้าวนะครับ ผมบอกได้เลย ใครทำก่อนได้ก่อนนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาเห็นเราปุ๊บเขาจะมี power เขาเขาจะไม่ทำตามเราครับ คุณยิ่งทำเก็บน้ำได้เท่าไหร่คุณยิ่งดีครับเพราะชาวบ้านเขาไม่เอาน้ำ นะครับผมฝากไว้ คนที่จะทำนะครับวัยรุ่นสมัยใหม่ที่จะทำทำไร่ทำนานะครับ ชาวบ้านเขานะครับสูบน้ำออกครับ สูบน้ำออกเขาจะฉีดยา ฉีดอย่างเดียวครับ อ้าวแล้วแต่ครับฉีดยาก็ฉีดไปงบประมาณงบประมาณคุณเท่าไหร่คุณเป็นหนี้คุณเคยทำแบบไหนคุณเป็นหนี้คุณก็ทำไปผมก็ไม่ว่านะครับ แต่ผมทำนักหัวธุรกิจผมทำผมจะต้องมีกำไรมันต้องลงทุนนะครับ ลงทุน เขาบอกว่าผมมาลงทุนแบบ ทำนาเป็นล้านแต่ป้ายแดงซื้อ Fortuner เป็นล้านเหมือนกันครับจอดไว้เฉยๆครับผมคุยกับแฟนผมครับโอ้ยออกรถป้ายแดงมามีแต่คนเยินยอครับมีแต่คนเยินยอ รวยรวยรวยผมเอาเงินล้านนึงมาทำโคกหนองนาบอกมันบ้ามันเอาเงินมาโยนทิ้ง แต่ก็นี่แหละครับคือความคิดของคนเราไม่เหมือนกันถ้าคุณทำแล้วคุณร่ำรวยคุณมีเงินมีทองคุณก็ทำเหมือนเดิมไปแต่ถ้าคุณทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จคุณต้องคุณต้องหยุดทำนะครับ คือหลักธุรกิจของผมนี่คือผมทำธุรกิจอ่ะ ผมทำธุรกิจนะครับถ้าไม่ได้กำไรผมต้องหยุดนะครับผมต้องหาทางใหม่ผมจะไม่เอาโยนเงินไปปล่อยทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ นี่ครับผมจะทำไว้ตรงนี้เนี่ยต้นไม้ต้นสักครับ สักทองเอาไว้ทำบ้านเอาไว้ทำเฟอร์นิเจอร์ผมจะ ตรงนี้มันจะมีคลองลอยมาใช่ไหมครับผมพูดมาครั้งนั้นจะมีคลองลอยมามันจะมาตรงนี้ผมก็จะทำเป็นแลนด์มาร์คมา ตรงนั้นด้านหน้าผมอาจจะทำเป็นเรือนเพาะชำต้นไม้ นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นอนาคตเนี่ย ผมอาจจะทำเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์เล็กๆ ขอเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์เพราะเรามีไม้เราอยู่แล้วครับ จะทำพวกไผ่เราก็ทำไปแล้ว ไผ่ซางหม่นเนี่ย บางคนที่ว่าผมซื้อมาทำไม ผมมาปลูกทำไมเยอะแยะ ผมต้องการลำมันนะครับเนี่ย ผมต้องการลำหน่อเนี่ยผมแทบจะไม่นั้น ถ้ามีขายได้ก็ขายเราก็แบ่งไปเรื่อยๆครับ ผมต้องการลำเพื่อจะมาทำแค่ทำอะไรขายนะครับ คือผมจะต้องต่อยอดนะครับ ต่อยอดเมล็ดพันธุ์เนี่ยครับ เมล็ดพันธุ์ มะฮอกกานีผมซื้อมาต้นละสิบห้าบาท นะครับ ถ้าผมปลูกได้ล้าน ขายได้ล้านต้น ผมขายต้นละห้าบาทนะครับ ผมก็ได้ห้าล้านบาทละ สัก ผมซื้อต้นมาละห้าบาท ผมขายต้นละสามบาท ผมขายล้านต้น ผมก็ได้สามล้านละใช่ไหมครับ พยุงไทยผมต้นมาซื้อมาต้นละยี่สิบห้าบาท ผมขายต้นละยี่สิบบาท ผมทำล้านต้น ผมก็ได้ยี่สิบล้านละ ใช่ไหมครับนะครับพยุงไหหลำผมซื้อมาต้นละสามสิบห้าบาท ถ้าผมทำได้ล้านต้น ผมขายต้นละสามสิบบาท ผมก็ได้สามสิบล้าน นะครับผมต้องเราต้องมองในยอดเนี่ยยางนาครับผมซื้อมาต้นละสิบบาท ผมขายต้นละห้าบาท ผมทำได้ล้านต้น ผมก็ได้ห้าล้านบาท ประดูแดงผมซื้อมาจากเป็นของอีสานนะครับประดูแดงผมซื้อมาต้นละสามสิบห้าบาทหรือสี่สิบห้าบาทนี่แหละถ้าผมขายครับร้อยต้นผมก็คิดดูครับเงินเป็นร้อยร้อยล้านครับในเนี้ย ผมภายในร้อยล้านเนี่ยภายในอายุผมประมาณอีกยี่สิบปีเนี่ยผมจะสี่สิบผมหกสิบเนี่ย ผมมีเงินเป็นร้อยร้อยล้านอยู่ในนี้ครับ แค่ผมขายเมล็ดพันธุ์นะครับ ต้นตอมันเนี่ยครับ กิ่งพันธุ์นะครับผมกิ่งพันธุ์ในห้าสิบห้าบาทไผ่ซางหม่นนะครับ เมล็ดมันต้นละยี่สิบห้าบาท ถ้าผมจำหน่ายมาคิดดูครับ มหาศาลครับในนี้ ถามว่าขายให้ใคร อ่า มันต้องมีครับ ขายหน่วยงานไหน มันต้องมีหน่วยงานมารับซื้อใช่ไหมครับ เราทำมาขายทำไมเขาอยู่ได้ นี่คือเขาบอกว่าจะกินตอนไหนเนี่ยครับ จะกินตอนไหน ผมก็นี่ครับ ผมก็ทำไปเรื่อยๆ ข้าวผมก็ได้ครับ เนี่ยนาสิบแปดไร่ฝั่งนู้นด้วยครับที่ผมปลูกไผ่นะครับ พ่อตาผมทำได้ ห้ากระสอบนะครับ คือต้องเข้าใจว่ามันแห้งแล้ง เพราะว่าน้ำไม่มี นะครับ เขาได้แค่นั้น แต่ปีที่แล้วผมมาทำเนี่ย เหลือเหลือที่นาอยู่เจ็ดแปดไร่แหละผมได้เกวียนนึง คือผมก็ทำข้าวเหนียวคือผมต้องการผมต้องการเอาแค่ฟางมันไงครับ เอาต้องการฟางเพื่อมาห่มมาห่ม ผลสุดท้ายมันได้อ่ะผมก็กองไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปขายแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อพันธุ์ข้าวมาใหม่ เพราะว่าจะต่อจากข้าวข้าวหอมมะลินี่แหละ ผมน่าจะทำได้อีกรอบนึงครับ เพราะว่าน้ำมีครับ น้ำมี นี่ครับบ่อปลาเราเลี้ยงปลาครับ เลี้ยงปลาเดี๋ยวอนาคตผมมาผมจะทำเลี้ยงปลาในกระชังครับ ปลานิลในกระชัง ปลาทับทิมในกระชัง ปลาหมอใน ปลาเขาเรียกปลาอะไรอ่ะนี่ครับ เราก็จะมาอยู่ในแบบนี้เราในทุ่งนานี้เราก็จะมีแต่ปลานะครับ เราจะเลี้ยงปลาเราก็จะนั้นค่อย ๆทำนะครับ นี่ครับ องค์รวมของผม ผมถึงบอกว่าสิบห้าไร่แปดไร่เนี่ยโอ้โหทำไปเถอะครับโอ้โหทำเหนื่อยมากเลย เหนื่อยจริงๆครับแต่คุ้มครับแต่ต้องรอเวลานิดนึงนะครับ ค่อยๆทำครับค่อยๆทำนี่ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวมาถอนหญ้าต่อเดี๋ยวจะไปถอนหญ้าใน วิ่งนาข้าวของเรานะครับผมไม่ได้ดูว่าให้ว่านั้นตอนนี้ผมถอนได้หนึ่งสองสามสี่ละประมาณได้ครึ่งนึงแล้วครับเอาเท่าที่ได้นะครับเป็นหญ้าต้นแดงๆนะครับ ตรงนี้เม็ดมันเวลากินเข้าไปมันมันเวลามันเกี่ยวมันจะดูดเข้าไปในนั้นเลย นี่ครับ เนี่ยต้นสักเรา ดูไผ่มีปลามีบ่อเราไม่ต้องเสียดายครับ ทำนาเยอะแยะแต่ไม่มีน้ำให้มันก็จบครับ เดี๋ยวเราต้องมาตัดหญ้าออกยุงมันเยอะครับเดี๋ยวต้นไม้ก็จะคุมหมดครับตรงเนี้ยจะเป็นอุโมงค์ครับ เป็นอุโมงค์อยู่ในนี้มันจะคุมทำบ้านหลังเล็กๆเอาไว้ครับ แต่ว่าบ้านหลังใหญ่จริงๆที่จะทำมาเป็นบ้านพักตากอากาศหรือบ้านพักอยู่จริงๆอาจจะไปอยู่ที่นู่นครับอาจจะไปอยู่ที่นู่น ทำเป็นเรือนไทยครับเป็นเรือนไทยไม้สักเลย นี่ครับพยุงไหหลำเราพยุงไหหลำพยุงไหหลำครับ ค่อยๆทำครับค่อยๆทำนี่ครับค่อยๆทำนี่เราสะพานมา เราสะพานมาตรงนี้แล้วก็เป็นพักที่ผ่อนผ่อนใจครับ เราทำก็ทำที่พักผ่อนหย่อนใจครับทำโคกหนองนาทำไว้ ตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องไปไหนมาไหนแล้วครับสักเราขึ้นมาสวย ครับ โอเคผมว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะถ่าย อัปเดตมาใหม่ๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวไผ่กันครับนี่ครับไผ่ลำไผ่ครับขึ้นสูงนะครับ นี่ครับลำไผ่ อันดับแรกนะผมจะบอกอีกนิดนึงนะ อันดับแรกชาวบ้านที่ผมมาทำครั้งแรกเขาบอกว่า มึงขุดคันดินสูงๆเนี่ยมึงขุดที่ดินเยอะๆขนาดเนี้ยมึงจะมึงไม่มีน้ำหรอกเพราะมันแห้งแล้งนะครับนายางเขาบอกว่ามันไม่มีน้ำให้มึงมาท่วมถึงขนาดนี้หรอกเป็นยังไงครับสุดท้ายน้ำท่วม แล้วเขาบอกว่ามึงปลูกต้นไม้ครับไม่มีวันติดหรอกครับปลูกต้นไม้ไม่ติดแน่นอนเพราะมันแห้งแล้งผมสุดท้ายผมทำได้ข้าวมึงทำแบบเนี้ยมึงไม่ฉีดยามึงไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยมึงไม่ได้ผลผลิตอ่ะผมทำได้ แล้วคราวนี้ข้ออ้างจะทำอะไรอ่ะผมก็ถึงบอกทำให้เห็นนะครับทำให้เห็นถ้าเรายังอยากหลุดออกจากวงจร ของนายทุนให้ได้คุณจะต้องทำแบบไหนนะครับเพราะผมทำธุรกิจผมรู้ดีว่าต้องทำแบบไหนนะครับ ครับโอเคผมฝากไว้กับ สายพันธุ์เกษตรรุ่นใหม่นะครับเราจะเรียนจบมานะครับอย่าอายชาวบ้านเขาที่ทำนะครับเขาทำประสบความสำเร็จแต่คุณจบเกษตรมาแต่คุณไม่ทำอะไรเลยคุณน่าอับอายมากเลยนะครับผมบอกได้เลย ทำอะไรมันต้องทำให้เหนือกว่าชาวบ้านเขาธรรมดาให้จบเพราะชาวบ้านเขาธรรมดาเขาจบแค่ป หก ใช่ไหมครับทำเกษตรผสมผสานจบแค่จบมัธยม อันนี้คุณ จบไป นี้มา คุณจะจบปวสจบ ปริญญาตรีมาแต่คุณไม่ทำเกษตรเลยตายครับคุณจบเกษตรมาคุณไปนั่งในห้องแอร์โอ้ผมไม่อยากจะคุย นะครับผมไม่อยากจะคุยครับ ระบบ คุยไปก็เท่านั้นครับจบเกษตรมาอย่างโก้ครับไปนั่งในในนั้น นี่ต้องทำให้เห็นอย่างนี้ครับ เกษตรของแท้ครับ พ่อหลวงบอกให้ทำแต่แต่ไปสอนคนไปเป็นโอ้ผมก็งง ผมไม่รู้กับการศึกษาไทยเรา พ่อหลวงบอกให้เป็นนายตัวเองทำตัวเอง แต่เข้าไปเป็นการศึกษาให้เป็นลูกน้องเขาครับ แล้ววันไหนมันจะหลุดพ้นการเกษตรได้หลุดพ้นลูกน้องเขาได้ หลุดพ้นหนี้สินได้ ผมก็งง ชีวิตครับชีวิต การศึกษาไทย เนาะเอาละถ้าใครคิดได้ ถ้าใครนั้นได้ค่อยๆเริ่มทำครับ ใครต้องการมาดูมาดูได้นะครับ มาดูได้ของผมไม่ใช่ศูนย์เรียนรู้ เพราะผมไม่ได้มาตรฐาน ผมทำตามใจฉัน ผมต้องการแบบนี้ อยากจะมาดูได้ ข้อเสียมันมีข้อดีมันมี เรามามาไปปรับไปใช้เอานะครับ ถ้าใครอยากมาดู มันจะทำอะไรเพราะผมจะบอกว่าทำตามที่เราชอบปลูกสิ่งที่เราต้องการ จุดมุ่งหมายคุณคืออะไร จุดมุ่งหมายคุณคืออะไร แค่นั้นเองครับ โอเค แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ